สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเก็บกระเทียมต่อค่ะ ช่วงนี้ก็สิเก็บแต่กระเทียมเนาะ เห็ดก็ทันได้ขึ้นอยู่ ปกติเห็ดน่ะมันเดือนนี้ช่วงนี้เห็ดน่ะมันได้เก็บแล้วเด้ เป็นหยังเห็ดคือบ่ขึ้นฝนก็ตกดีดี แต่มันก็ยังหนาวอยู่ดอกวะ เมื่อวานหิมะก็ตกเนาะ ตอนนี้ก็หิมะเต็มอยู่ทั้งภู มันก็ยังหนาวอยู่มื้อเว้นยังมื้อคืนมันก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เด้มันเลยบ่ทันได้ขึ้นบ่ฮะ น้ำบ่พี่เล็ก ใบมันหลายบ่พี่น้อง ดอกมันก็เลยบ่ค่อยใหญ่ปานใด หลายแฮง เดี๋ยวเข้าไปข้างในกว่านี้อีก ควันมาข้างในป่าเนาะ สะท้อนแสงเลยค่ะ ยาเด้อหนาม ป๊าด อันนี้การบางยาวเลยอ่อนๆ ก็สิเก็บดอกกระเทียมรอเห็ดไปก่อนเนาะ คลิปเก็บเห็ดปีนี้สิเก็บให้เบิ่ง จุกๆเลยเด้อค่ะเด้อ ก้านยาวอ่อนนะพี่เล็ก ไม่ใช่บ้านแข็งนะ คือพี่หาเอา ยังยัง ฮะ ใหญ่แล้ว ก้านยาวเลยพี่ยะอ่อนๆ ก้านยาวๆ นะ แมนมันก้านยาวดอกมันเลยใหญ่ ทืบๆยัง อ่า เขาพากันกินยาบ่ เจ้ากับเจ้ากับแพ้ว่าแม่นบ่ ระวังต้นตอดเด้อต้นตอดหลายเด้อ
เออน้ำ เมื่อกี้ไปจับ บ้าน นึกว่าต้นไม้ ไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ยน้ำ
ก้านยาวด้วย
อืม มามามา
เพราะว่าตรงนี้มันเกิดก่อนหมู่เด้พี่เล็ก
อืม
มันไม่ขี้ออกแล้วมันก็
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนี่นะ
มันตัดเอาเท่าละใบเลย
ผู้
ผมก็ไปแล้วแล้วจังไง
ผู้ใด
แกจะเอาทั้งไร่แหละ
เอาเพิ่นเอาอีหยังเพิ่นเพิ่นเก็บใบมันเอาเทียละใบบ่โอ้ย
นั่งคอนเซิร์นแห้ง นั่ง นั่งแต่ว่า
เจ้าบ่บอกวิธีเก็บเพิ่นบ่เพิ่นสิบ่เก็บอยู่เบิดมื้อ
พอมันบ่อ่อนเด็กขวัญนั่งเอาแต่อ่อนๆได้ละ
อ่า
นั่งก็อยากให้มันอ่อนเนาะ ว่ายังมีเวลาให้นั่งเห็ดหลด
แต่ลงถึงมันไอ้หงาโอ้ยมากหลายคลิป
ที่ไหลสั่ง
อยู่คลองน้ำที่เราผ่านมาเด้พี่เล็ก
น้ำไหล แม่นที่นี้น่ะ
แม่น
กั้งอีหลีเหรอย่า
กั้งก็มีปลาก็มี
แม่นสิ เป็นจะไปงมน้ำแทก
มีคนมาตกเบ็ดเด้พี่เล็ก
เอาเขาก็จับบอก
จับแล้วเนาะ
เอาเขาก็มีใบแล้วเนาะ
เออแม่นเพราะว่าเขาจับที่สวิตนั่นน่ะ
เขามีใบอนุญาตแล้วเนาะถ้าเขาบ่มีใบเขาก็บ่มาเก็บแล้วเนาะ
หาตัวเยอะลอยนึงหั่นน่ะ แกก็ว่าอยู่ไง บ่แหละฉันจะเขาจับ
มันนั่นอย่าลงงุ่มเองอ่ะโอ้กูมากหลายทาง
จ้า
ทามึงงุ่มอันนี้ไปสั่น
ค่ะเนาะ
จะไปลวกกินกับลาบเด้พี่เล็กมื้ออื่น
นี่บ่ อุ้ยแซ่บอยู่ดิดอกมัน
ค่ะ แซ่บแซ่บ
ดอกมันน่ะแซ่บเอาไปผัดใส่ตับก็แซ่บทุกขัน
ใช่ จ้า คนพัดใส่นั่นคนพัดใส่ลักดง
ฮะ
คนผักใส่หมูสามชั้น
รักโดนจ้า แซ่บแซ่บ
แต่ว่ายันนักเครื่องปรุงไรได้คันพัดใส่ลักดงมันสิเข้ม
เออเมียนเพราะมันเข้มอยู่แล้วเนี่ยบ่ต้องใส่หยัง
<laughs> เพราะมันเข้มอยู่แล้วไง นักน้ำตาลไปนักทั้งน้ำตาลมากกว่า ปัดอันนี้คือหยอดง่ายค่ะแถอวบ
โอ้ยเจ็บมาสองบานเย็นเด้
ต้องวานเย็นไปหาเลาะอังไหนวุ้มันนี่ โทรมาหาเฮาอยากมาอยู่แต่ว่ามือเฮาโทรสิส่วนมาบ่ได้มาไปไสบุ
ผู้ใด
กิติยา ไปหาเลาะทางไหนบุ บ่รู้นั่งไปทางไหนบุนั่งไปเลาะทางไหนบุ ผู้สาวขาเลาะเนาะ สิพากันไปพูนสิพากันไปทะเลภาคใต้อันจองบังกะโลแล้ว อาทิตย์หนึ่ง
เออมันดอกไงแบบว่า
แม่น ไม่ได้กินยามาบ่อัน เขาป้ามต้องกินยาตัวคันแพ้ดอกไม้ มันนี่มากันหลายคน
มานี่ มานี่กันมา
จักว่าสิเก็บจังได้เนาะหลายให้เว้ย
ต้นตอบแล้วหลายได้อหำ
อยู่ตรงนี้ไม่ไม่ต้องตอดเนาะ
อืมเพื่อนมากันเนี่ยปลาแล้วหลายได้เลย ความสุขก็จำเป็นกับเขาในเมี่ยงก็มีได้
ความสุขเขาในป่ากับมีใด เขาในเมี่ยงมิแต่เสียเงิน
รักแค่สี่ห้าต้นน้อยหน่อยกว่า
โอ้ยห้ามบ่ได้งอรักสิสี่ดอกพี่ย่าปีนี้
อืมได้เห็นไหมมากหนาเนี่ย
ลืมสู่ผู้เก่าหลัง
ไปเมื่อวานนี่
หลายอยู่เนี่ย
พี่พิมพ์ดอกไง
ดอกไหนใหญ่
พี่พี่แหละ
มีกันใหญ่ด้วยนี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว
เฮ้ยเป็นคือหัวหล่อว่าคันว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวเนี่ยหมายความว่าอีหยังวะ
วันนี้ที่ว่ามากันกันสั่น
เอากะสิมาอ้วนๆสั่นๆตัว
ๆวางสั่นเลย
ว่านเอายาวแห้งหลายไงเฮ้ย
เขาเขากินก้านมันเขาบ่กินแตะดอกมันในหนู
อยู่อยู่แต่หนูบ่มักดอกยาวหลาย
เอา เจ้าของบ่มักก็สิบ่ให้ผัวมักบ่
ว้ายเอายาวหลายเด้อ
พอนั่งไม่กินดิอันอันนะอันไม่กินดิ
ไอ้อันบ่กินบ่
แต่นั่งก็เจ็บจนจ้ะ
เอาเป็นหยังคือบ่กิน
ไม่ได้อันนี้อันกินผักอันไม่กินผักเนี่ย
เอาบ่กินผักบ่
อันบ่กิน
แล้วก็นั่งก็เจ็บจนจ้ะ
มันเก็บไปนั่นน่ะมันโทรถามผู้กิน
ผักมันต้องกินแหน
มันบ่มัก่ยาว
ที่นั่งมานั่งก็มาใจเมียนั่งสิได้น่ะ
ถามผู้กิน
บ่
ฮะ
ก็ดีแต่ว่าผัว
ถามให้กินแล้ว
ก็ดีแต่ว่ามีผัวมาเอาใจ
แล้วแต่นั่งเขาสิมาไม่เก็บผัก
ผัวข่อยกลับมาเด้อมาเอาใจเด้อ
เก็บเห็ดแต่วันนี้พอนั่ง
มาเอาใจมาเอาใจมาเอาเอาหมาพาหมามายางหรอวะ <laughs> กันบ่มีหมาคือสิมานำแม่นบ่
แล้วเก็บเห็ดแต่วันนี้พอนั่งมาเก็บเห็ดแต่เก็บผักเนาะอาจสิบ่มา
ไหน
ไม่อ่าน เพราะว่าเก็บเห็ดนั่งมากเนาะ
เฮ็ดมันก็บ่กินที่เก่า
พูด
เอาเฮ็ดก็บ่กินบ่
กินอยู่ถ้าเกิดเฮ็ดให้มันกิน
เอา
ถ้าบ่เฮ็ดมันก็นั่นแหละ
โอ้
ว่ามันไม่ได้เต็มตาหรอก
ใคร
ฝัน
อีกคนนี้เป็นตาเหรอ
พอละ
ไปครับเก็บค่ะ
เอ็นเอใช่ไหม
ไอ้นกยังเลือก
พี่นกเราเรียกเทระใบบ่
ไอ้นกยังเลือก ไอ้นั่งเลือก
เราอยู่ใกล้ไก่บ่พี่นก
อ้วนอวบแต่ตรงนี้
ที่ว่าตรงนี้มันอวบ
อ้วน อวบตรงนี้
ตรงนี้มันเกิดก่อนหมู่เด้พี่เล็ก
เมื่อกี้นี่แห้งๆอยู่ อวบที่เหนียว แต่จะมาแต่หัวที่เก่า
เอาแตะหัวบ่
มันจะบนเหนียว
ก้านมันใส่แจกเนาะ
แมนมากิน
มันเหนียวบ่ล่ะ
มากินก้านมันอ่ะ
บ่
ก้านมันแจกตัวดิ
ย่านมันเหนียวก็เลยเอาแต่หัว
ก้านดอกกับก้านใบก็คือกันเนาะ
บ่ ถ้ามันกรอบโอเคอยู่
แล้วก็ได้เป็นเครื่องกระตาแล้ว
ก้านดอกกับก้านใบก็คือกัน
เอาหนูได้ก็เออเราไม่เอาก้านจริงๆนี่ไงไปเอาแค่นี้เด้อ
ฮะ เออ ใช่ใช่
เนี่ย
<laughs>
ไปเอาแค่นี้
ขอนนี่แบบ
เอาสั้นๆ
ย่างเร็วเลยขอน
เพราะมันถ้าได้เต็มถุงหรอบ่
เกือบ
เงานั่นเงานั่นเงามาเลยเอาไปให้พี่นก
ไอ้คลิปย่ำนั่งย่ำนั่งถ่ายคลิปคือจังนั่งบ่ได้คลิปนี่แหละแต่ว่าย่ำลงนั่งได้คลิปได้หลาย
เอาไปให้พี่นกเอา ไปให้พี่นก เอาหนูงานเขียวอะไรหนูเอาเงาที่เขียวได้นี่แหละ
เนื้อเนื้อเนื้อการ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 มันบ่แข็ง
ปาดมันเหยียบข้อหักหมดเลยแถวนี้
นี่ดอกก็เลิกแล้ว
ตรงนี้มันดอกใหญ่ก็เรียกมาเก็บไง
เออเนาะกันเหยียบมันเป็น
เมื่อยแล้วใช่ไหม การต้องสิลวกอันต้มน้ำมันร้อนเอาเอาลงแล้วก็ปิดฝาเลย
แล้วบ่เหนียวติ
บ่บ่เหนียว
โอเคเอา
อ่าพี่กิน
ไป
ต้น
ยามาแล้วก้านก้านดอกกับก้านใบบ่คือกันได้นะกินยาดักมาเลย
คลิปนี้ ก็ไว้ส่ำนี้นะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ มวนมวน มุมกันขอมุมไผ่มุมมั่นเก็บสวัสดีค่ะ
นกไป